อันนี้อันนี้ย่านางมาให้อันนี้ช็อกโกแลตแม่แอนเอามาให้จากกรุงเทพ จากที่ไหนก็ใครมาให้ไม่รู้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ด้าแตน
ฮะ อะไรนะ อันคนพ้อยนี่มีแผนกเหม็นอย่างเดียว อย่าทำวิชิมุมทำไม สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนเรากลับเราเรา bye bye แล้วนะ bye bye ก่อน bye bye อย่าลืม อย่าลืมอะไรนะ พี่พลอยมาพูดสิ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดอะไรนะให้หนูนะคะ กดติดตามเออเออใช่ใช่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ อย่างนี้เหรอคะ ใช่ไหมคะ
อื
ถูก
ม ตึงเอา
ช็อกโกแลตไป
อาจารย์หนูอยากกิน
มันเป็นช็อกโกแลต
อาจารย์อยากกินช็อกโกแลต
เนี่ยเดียวกันเนี่ยแม่ใส่ไว้ ไป ไว้ไป
พี่พลอยมีนี่มาให้
มีนี่มาให้พี่พลอย เอามา
เขาชอบอะไรอ่ะ
รสชาติอะไรอ่ะหนูไหมคะ หนูแกะแล้วเอาหนูทิ้งดีๆนะ อย่าเอาน้ำให้กินก่อนโอ้ยน้ำหมด
พอมันเปรี้ยวมาเลอะ
อ๋อมันเลอะ
มาเลอะปาก
อ๋อมันเลอะปาก <laughs> พลอยไม่กินเลยเหรอมันเลอะปากเหรอลูก
ไหนอ่ะ
มันเลอะ
ได้เหรอเพชร
มันเลอะก็ไม่ต้องกินนะคะ กินน้ำค่ะลูกอ่ะ เลอะปากเหรอ มันเลอะเพิ่นว่า โอ้นะไอทิดคอยว่า โอ้พี่พลอยว่าอ่ะ
อืม
กินน้ำไหมคะ
อืมไปนะ
กินน้ำ
นะคอยไม่กินนะ
ไม่เอาเหรอคะ
คอยเลยคอยดูสิ
พาดูชิ น้ำค่ะ
มันเหม็นอ่ะ
มันไม่ <laughs> มันเหม็นที่ไหนไม่เหม็นนะคะ
มัน มันเหม็นจากหนูเหรอ
<laughs> แล้วมันเหม็นจริงๆไหมล่ะเดี๋ยวทิ้งขยะนะคะเอาทิ้งขยะนะเปลือกมันนะคะ ค่ะ หนูแกะแล้วหนูมาทิ้งขยะเลย โอ้เก่งมากค่ะ
ไปด้วยไปด้วยเออ
คอยด้วยคอยด้วยเออเออเออโอ้
เออ
โอ้นี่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 ขามันติดโอ้ไม่เป็นไร
อ่า
โอ้ยไม่เจ็บหรอกไม่ต้องร้องมากอุ้ยอุ้ยอายเขานู่นอุ้ยของใครหล่นอ่ะ
ไม่ต้อง
เนี่ยอะไรอ่ะ
ของพ่อเลย
อ๋อของพลอยหล่นเหรอเอ้า ทำไมของพลอยหล่นล่ะ ทำไมมันหล่นได้อ่ะลูก หืม ทำไมมันหล่นได้เนาะเนี่ยเนาะ มันหล่นได้เหรอ นั่นแหละแกะแล้วก็ทิ้งขยะอย่างนั้นแหละดีมาก อึ๊บ เดี๋ยวยายปิดไลฟ์ก่อนนะคะ ให้ให้ให้ทิศกินแก้วก้อนมานี่พ้อยไปกินพ้อยได้บอกว่าเหม็น
นะจ๊ะ
เหม็นปากหนูเหรอ จ๊ะ อะไรลูก อันนี้ช็อกโกแลตค่ะช็อกโกแลต
เขาจะยักหน
ช็อกโกแลูตอันนี้อันนี้ย่านางมา